สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการใช้รถนะครับสำหรับรถ EcoCar นะครับ นะครับสำหรับสำหรับรถ EcoCar นะครับเราจะจอดรถยังไงนะครับ ในขณะที่นะครับ เราสตาร์ทรถอยู่นะครับแล้วเราจะล๊อครถยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าจะทำได้ไหมครับขณะที่เราสตาร์ทรถอยู่นะครับแล้วเราก็จะทำการล๊อครถด้วยโดยที่เรา ออกไปร้านสะดวกซื้อข้างๆแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเรากลับมานะครับแต่เราไม่อยากดับเครื่องนะครับเราจะมีวิธีการล๊อครถยังไงนะครับในขณะที่เครื่องยังสตาร์ทอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับผม สมมติว่านะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ D นะครับ นี่นะครับเราอยู่ที่เกียร์ D นะครับ เราขับรถมาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ผลักไปที่เกียร์ P ครับ เราผลักไปที่เกียร์ P นะครับ นะครับแล้วก็เราก็ทำการดึงเบรกมือไฟฟ้าเอ้ยทำทำการดึงเบรกมือนะครับ นะครับดึงเบรกมือเรียบร้อยนะครับแต่ทีนี้ เราจะเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันครับ โดยที่รถยังสตาร์ทอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะได้ยินเสียงเตือนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเราจะล๊อครถนะครับ นี่มันล็อกไม่ได้ครับ เนี่ยกดไม่มีเสียงเตือนนะครับวิธีการก็คือเราก็ใช้นะครับ ลูกกุญแจที่เราได้มานะครับ นะครับ ใส่แล้วก็บิดนะครับบิดไปทางขวานะครับ นะครับ ทีนี้ ประตูก็จะล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปทำธุระของเราให้เรียบร้อยนะครับ พอเรากลับมานะครับ เราจะปลดล็อกนะครับ เรากดปุ่มไม่ได้นะครับเราต้องใช้ลูกกุญแจนะครับในการเปิดนะครับ เราก็บิดนะครับใส่ลูกกุญแจเข้าไปนะครับบิดไปทางซ้ายนะครับ ตอนนี้เราบิดเรียบร้อยแล้ว เราก็ สามารถเปิดไขรถได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรถนะครับรถแต่ละรุ่นนะครับมีรีโมทนะครับไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่รุ่นนะครับบางรุ่นก็เป็นกุญแจมาเลยนะครับแต่บางรุ่นก็เป็นแบบรีโมทนะครับเป็นรีโมทกดแบบนี้นะครับถ้าเป็นกุญแจเลยก็โอเคครับแต่ถ้าเป็นรีโมทแบบนี้นะครับมันจะมีปุ่มนะครับแล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ นะครับแล้วแต่ยี่ห้อเลยนะครับก็แล้วแต่ยี่ห้อเลยบางยี่ห้อมีปุ่มที่กดเปิดที่ดึงกุญแจออกมาไม่เหมือนกันนะครับเราก็แค่นะครับกดเลื่อนนะครับแล้วดันออกมาด้านนอกดันออกมาทางด้านนี้นะนะครับ กดนะครับแล้วเราก็ดึงกุญแจออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะได้นะครับ เราก็จะได้กุญแจแล้ว นะครับ เมื่อเรากลับมาถึงรถแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาลูกกุญแจนะครับใส่เข้าไปในตัวรีโมทได้เลยนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็สามารถขับรถนะครับออกไปได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องอ่าหยุดไม่ต้องดับเครื่องนะครับ หรือว่าเรามีญาติผู้ใหญ่เข้ามาอยู่ในรถนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็ล็อกทิ้งไว้นะครับ เราก็ไปทำธุระนะครับซื้อของร้านสะดวกซื้อแป๊บเดียวนะครับเราเราก็กลับมานะครับโดยที่รถยังสตาร์ทอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสมมุติว่านะครับถ้าเราเราล็อกรถนะครับแล้วคนที่อยู่ในรถ จะสามารถเปิดประตูออกไปได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับสมมติว่าตอนนี้เราล็อกเราจะล็อกรถนะครับ นะครับเราใส่เข้าไป แล้วเราก็บิดกุญแจนะครับ ตอนนี้เราเปิดไม่ได้แล้วนะครับ แต่สมมติว่ามีคนอยู่ในรถนะครับสมมติว่าคนจะออกคนจะออกเข้าคนจะออกนะครับออกจากรถนะครับพอดีผมเทสนะครับก็ด้วยการลดกระจกลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดจากด้านในดูนะครับ ว่าจะสามารถเปิดได้ไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเปิดประตูนะครับ นะครับอันนี้ผมง้างออกมาแล้วนะ นะครับแล้วก็ใช้มือนะครับดึงออกมานะครับ นี่ครับ นั่นแสดงว่าคนในรถนะครับไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้นะครับ นี่ครับเป็นการล็อกในตัวนะครับสมมติว่าเราจะไปทำธุระใช่ไหมครับทีนี้เราล็อกรถไว้นะครับ เด็กๆที่อยู่ในรถนะครับก็ไม่สามารถออกมาได้นะครับก็เป็นการล็อกรถนะครับให้เด็กอยู่ในรถนะครับ เด็กเมื่อเด็กอยู่ในรถก็ไม่สามารถออกมาข้างนอกได้เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเราก็ไปทำธุระของเราได้เลยนะครับ นะครับเมื่อเรากลับมาที่รถนะครับพร้อมกุญแจนะครับเราเปิดไม่ได้นะ เราเปิดแบบธรรมดาไม่ได้นะครับเราจะกด ปุ่มก็ไม่มีเสียงตอบรับนะครับวิธีการเดียวที่จะเปิดประตูได้นะครับนั่นก็คือใช้กุญแจครับ นะครับบิดไปทางซ้ายนะครับ นี่ครับทีนี้เราก็ไขได้แล้วนะครับ นี่ครับ เราเปิดประตูได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปนะครับต้องใช้กุญแจในการล็อกรถแล้วก็ไขรถ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับการล็อกรถนะครับในขณะที่เรายังสตาร์ทรถอยู่นะครับสำหรับรถ EcoCar นะครับก็เป็นวิธีที่เอามาแบ่งปันกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีรถ EcoCar นะครับเผื่อจะไปทำธุระนะครับจอดร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับแวะซื้อของแป๊บเดียวนะครับเราอยากสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับอยากให้แอร์เย็นๆนะครับแล้วเราก็แวะซื้อของแป๊บเดียวแล้วเราก็กลับมานะครับก็วิธีการล็อกรถนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม